สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเช่นเคยครับมาตามต่อกันเช่นเคย ก็งวดที่แล้วใครถูกบ้าง นะครับผม ก็ ขออภัยด้วยนะครับผมงวดที่แล้ว ก็ต้องมีถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับผม วันนี้เดี๋ยวมาตามกันต่อนะครับ ในงวดวันที่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อวันนี้จะเป็นวันพุธนะครับ ที่สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่องวดหน้านะครับว่า เลขเด็ดเลขดัง แล้วก็ ตัวไหนเด่น เน้นตัวไหนนะครับงวดนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่างวดนี้ ผมจะทำมาได้อะไรนะครับ ฝาก ท่านผู้ชมฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม ขออภัยที่งวดที่แล้วไม่ไม่เข้านะครับผม ก็กราบขออภัยด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวมาพบกัน งวดนี้ ต่อนะครับ หวยงวดนี้จะออกตรงกับวันพุธนะครับ ที่ จะถึงนี้ก็ เป็นวันที่ออกข้างขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็สำหรับงวดนี้ก็จะเป็น เลข ก็งวดที่แล้วใครถูกก็ โชคดีไปนะครับผมก็ขอให้ ถูกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็งวดนี้มาติดตามต่อนะครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับผม ว่างวดนี้โอสายลุยจะได้เลขอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามว่า นี่ครับ ในกระดาษแผ่นนี้ครับว่า ผมจะได้เลขอะไรเลขเด่นอะไร เดี๋ยวมาติดตามดูกันตอนต่อไปนะครับว่า เลขได้มายังไง ก็ สำหรับ คลิปที่แล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ขยันทำบุญเลยนะครับผม ทำบุญทำทานนะครับผมเพื่อที่จะมีการสะสมบุญไว้นะครับ สำหรับคลิปหน้านี้ก็ ใคร จะถูกหรือไม่ถูกเราก็ไม่รู้นะครับ ก็อันนี้ที่ผม มาก็เป็น แนวทางนะครับ เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะครับผมไปเลือกซื้อเลือกหาเอานะครับว่าจะซื้อตัวไหน <coughs> จะได้มาตรงกับเลขของผมไหมนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับผมก็แนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่นะครับเป็นแนวทางในการนำไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ เกิดใครจะได้รางวัลใหญ่ๆนะครับ ก็งวดที่ผ่านมานะครับ ก็มีคนถูกนะครับผมที่โคราชเหมือนเดิมนะครับ ก็ได้รางวัลที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับไม่ไปไหนครับโคราชถูกอีกแล้ว ก็เดี๋ยวมาดูงวดนี้นะครับว่าจะไปตกอยู่ที่ไหนรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ไอ้เลขของผมที่ให้มานี้จะไปโผล่ที่กองฉลากหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับ ก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าจะไปโผล่ไหมเลขจะออกอะไร ก็ที่ให้มานี้ก็เป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมเท่านั้นนะครับ ก็จะมีเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็ขออภัยท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่างวดนี้ วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผมจะให้เลขอะไร นี่นะครับ ก็จะเป็นนี่ครับ นี่นะครับผมมาแล้วครับ เลขรัฐบาลไทยนะครับในงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนี่ครับผมเลขที่ได้นะครับ ศูนย์เจ็ดเจ็ด เด่นตัวเด่นจะเป็นสองนะครับงวดนี้ตัวเด่นจะเป็นสองแล้วก็ตัวเน้นนะครับจะเป็นเจ็ดศูนย์นะครับก็ใครดูแล้วก็แคปไว้เลยนะครับผมคอยดูว่างวดนี้จะไปโผล่ที่กองฉลากหรือเปล่าก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นไงใครใครที่ชอบตัวไหนก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะครับในงวดนี้นะครับผมที่ให้ไปนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็มากดติดตามนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพบกันในงวดต่อไปนะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการกดติดตามช่องโอสายลุยด้วยนะครับผมเพื่อที่จะมีกำลังใจในการทำคลิปในครั้งหน้าๆนะครับก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับอาจจะพูดคล่องไม่คล่องบ้างแล้วก็ใครอยากคอมเมนต์มาก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมที่จะได้ ไปปรับปรุงตัวเองนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่ ยังไม่โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ